ลำดับที่ สี่สิบหก ค่ะ เด็กหญิงธัญรัตน์ จินนวงศ์จะมาเล่านิทานนะคะ ชาดกในเรื่องช่าง ขอโทษค่ะ ช่างสลักหินกับหนูค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ท่านอาจารย์ และผู้ฟังทุกๆท่าน ข้าพเจ้าเด็กหญิงธัญรัตน์ จินวงศ์ มาจากโรงเรียนเขมสิริอนุสรณ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก จะมาเล่านิทานเรื่องพระพุทธชาดก ช่างสลักหินกับหนู ขอเชิญรับฟังได้เลยค่ะ ยังมีคฤหาสน์หลังหนึ่ง คฤหาสน์หลังนี้เดิมทีเป็นบ้านของเศรษฐีกับภรรยา แต่ไม่มีทายาท ต่อมาสามีเสียชีวิต ภรรยาจึงฝังทรัพย์สมบัติทั้งหมดใต้ดิน แล้วภรรยาก็เสียชีวิตไปอีก หลายปีผ่านไปด้วยความหวงแหนทรัพย์สมบัติ นางจึงได้เกิดมาเป็นหนูเพื่อเฝ้าทรัพย์สมบัติ พระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นช่างสลักหิน พระภิกษุทั้งสี่รูปได้เกิดมาเป็นฝูงแมว ในขณะนั้น หนูที่ได้เกิดมาเพื่อเฝ้าทรัพย์สมบัติ เห็นชายผู้หนึ่งกำลังเก็บหินอยู่ จึงเกิดความสงสัย
จี๊ดจี๊ด ท่านเก็บหินพวกนี้ไปใช้ประโยชน์อันใดเหรอ
อ้อ เจ้าหนู ข้าน่ะเป็นช่างสลักหิน ข้าน่ะจะนำหินพวกนี้ไปสลัก มันจะมีราคาสูงพอควรเลยนะ
จี๊ดจี๊ด ท่านรอเดี๋ยวนะ นี่เราให้ท่าน
นี่มันเงินไม่ใช่หรือ
จี๊ดจี๊ด ข้าน่ะเป็นหนู ข้าใช้มันไม่ได้หรอก เอางี้ ข้าจะนำเงินนี้มาให้ท่านทุกวัน ท่านก็นำเงินนี้ไปซื้อเนื้อมาให้ข้า เราต่างก็ได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย
ตกลง งั้นพรุ่งนี้ข้าจะนำเนื้อมาให้นะ
รุ่งเช้า
เอ้า เจ้าหนู นี่เนื้อของเจ้า
จี๊ดจี๊ด ขอบใจมากนะ นายช่าง
นับจากนั้น หนูก็จะนำเงินมาให้ช่างสลักหินทุกวัน ช่างสลักหินก็จะนำเนื้อมาให้เจ้าหนูทุกวัน จนทั้งคู่เริ่มสนิทสนมกัน อยู่มาวันหนึ่ง มีแมวตัวหนึ่งมาจับเจ้าหนูได้
เหมียว เสร็จข้าละ เจ้าหนู โชคร้ายหน่อยนะ จี๊ดจี๊ด ได้โปรด ถ้าท่านไม่กินข้า ท่านจะได้กินเนื้อดีๆทุกๆวันเลย เหมียว น่าสนใจดีนี่ แต่หนูอย่างเจ้าน่ะมีปัญญาหาเหรอ ช่างเถอะ ข้าไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว แต่หวังว่าพรุ่งนี้คงไม่ใช่ลูกไม้หรอกนะ ไม่อย่างนั้นเจ้าเจอดีแน่
จี๊ดจี๊ด
เฮ้อ รอดตายแล้วเรา สงสัยต้องเลี้ยงเจ้าแมวนี้ไป ตลอดชีวิตแน่ๆเลย รุ่งเช้า เอานี่เนื้อของเจ้า เหมียว ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าหนูอย่างเจ้าจะมีปัญญาหามาได้จริงๆ วันเนี้ยอิ่มแล้ว พรุ่งนี้อย่าลืมล่ะ หลังจากที่เจ้าแมวกินเสร็จแล้ว มันก็เดินทางไปหาฝูงเพื่อนของมัน มื้อนี้เฮาเฮ็ดหนูเฮ็ดนกบ่ได้เลย เหมียว นี่ นี่พวกเจ้ายังจับหนูมากินอีกเหรอ ยังกับเจ้าบ่เฮ็ดคือกัน เหมียว ข้าน่ะได้กินเนื้อดีๆโดยที่ไม่ต้องออกแรงเลย สนใจไหมล่ะ เมื่อเจ้าเว้าจังสี่มีเหรอที่เฮาจะบ่สน เหมียว มาสิ ข้าจะเล่าให้ฟัง หลังจากที่เจ้าพวกแมวได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว พวกมันจึงเกิดความละโมบอยากกินเนื้อกับเขาบ้าง มันจึงเดินทางไปหาเจ้าหนูตัวนั้น เจ้าแม่นบ่สินำอาหารมาให้เจ้าแมวเพื่อนเฮากิน แต่จังสี่เรื่องรู้ถึงหูเฮาแล้ว ต่อไปนี้เจ้าสิต้องนำอาหารมาให้พวกเฮากิน บ่งั้นเจ้าสิแงแกแน่ ฮู้บ่ ด้วยความกลัวเจ้าหนูจึงตอบไปว่า ก็ได้ ก็ได้ ข้าจะให้เนื้อแก่พวกท่าน เจ้าหนูจึงต้องให้เนื้อแก่เจ้าพวกแมวถึงสี่ตัว ซึ่งทำให้เหลือเนื้อเพียงชิ้นนิดเดียวเท่านั้นเอง ช่างสลักหินสังเกตดู ดูแล้วว่าเจ้าหนูมีรูปร่างผอมปกติผิดปกติ จึงเข้าไปถามว่า นี่เจ้าหนู เจ้าดูผอมไปนะ เป็นอะไรหรือเปล่า ข้าก็ให้เนื้อเจ้าทุกวันนี่ ไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า จี๊ดจี๊ดข้าน่ะได้เนื้อเพียงนิดเดียวเอง นายช่าง เอ๊ะ ทำไมล่ะ เจ้าหนูจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ช่างสลักหินฟัง อะไรกัน เจ้าแมวนี่ ทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าจะจัดการให้เอง และแล้วช่างสลักหินก็เดินทางกลับบ้านไปหาหินที่บ้าน เอ๊ะ อยู่ไหนนาเก็บไว้ตรงนี้นี่ อ่ะ เจอแล้วนี่ไง ตุบตุบตับตับปึกปักปึกปัก ช่างสลักหินค่อยๆสลักไป เอาละ เสร็จแล้ว รุ่งเช้า จี๊ดจี๊ดนั่นเครื่องมืออะไรหรอ นายช่าง อ๋อ มันคือหินผลึกใสน่ะ ถ้าเจ้าเข้าไปอยู่ในนี้ รับรองได้เลยว่าพวกแมวทำอะไรเจ้าไม่ได้แน่นอน จี๊ดจี๊ดขอบใจมากนะ นายช่าง และแล้วเจ้าหนูก็พยายามหลอกล่อให้เจ้าพวกแมวเข้ามา เจ้าพวกแมวก็พยายามที่จะเข้าไปทำร้ายหนู แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เนื่องจากติดหินผลึกใสที่ช่างส
ลักหินทำไว้ ไม่นานมันก็ท้อแท้ใจแล้วก็เดินจากไป เจ้าหนูดีใจมากจึงรีบวิ่งออกมาจากหินผลึกใส แล้วพูดกับช่างสลักหินว่า
จี๊จี๊ขอบใจมากนะนายช่าง
และแล้วเจ้าหนูก็ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดในโพรงให้แก่ช่างสลักหิน นิทานจึงจบลงเพียงเท่านี้ ข้อคิดคติสอนใจ เราควรคบมิตรที่ดีและช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถึงจะต่างเผ่าพันธุ์กันก็สามารถช่วยเหลือกันได้ และเราไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ข่มเหงผู้ที่อ่อนแอกว่า เพราะการทำนิสัยเช่นนั้นเป็นนิสัยของคนพาล ซึ่งจะทำให้เหลือ ซึ่งจะทำให้ได้รับผลกรรมตามสนอง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลำดับต่อไปนะคะเป็นลำดับที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ เด็กหญิงอธิชาชน